สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดเรื่องหนึ่ง ทุกๆคน ก็คงเคยผ่านมาทุกคนนะครับ เรื่องความสุขและความทุกข์ พัดลมเป่าตาเย็น <coughs> คนทุกคนก็เคยผ่านมาเหมือนกันครับ ความสุขกับความทุกข์ ความทุกข์ แต่หลายปีแล้วครับ แต่ ครั้งนั้นที่ผมเกิดความทุกข์ มันกลับมีแรงผลักดัน ให้ผมมี กำลังใจที่เข้มแข็ง วันนั้น ผมเหนื่อยงานครับ งานก็มีปัญหา งานเยอะแต่งานมีปัญหา เงินก็ช็อต หมุนเงินก็ไม่ทัน ก็หาทางออกไม่ได้ จะไปเล่าให้แม่ฟังพ่อฟัง ก็กลัวว่าตัวเอง จะเอาความทุกข์ไปให้กับพ่อกับแม่ ก็เลยไม่ไปเล่าให้แกฟัง มานั่งอยู่หลังบ้านคนเดียวครับ ก่อนวันที่ผมจะคิดเหนื่อย คิดที่วันที่ผมจะเหนื่อย ผมเห็นน้องผมก่อนครับ คืนนั้นน่ะ <coughs> เขานั่งทำงานเกี่ยวกับ เขาทำงานเกี่ยวกับพวก จิวเวลรี่ เห็นน้องชายตัวเองโพสต์ ประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งประมาณนี้ฮะ เขาไม่ได้พูดอะไรมาก เขาเขียนหัวข้อว่า คนอื่นเขานอนหลับสบาย แต่ผมยังทำงานอยู่ มันก็ยิ่งทำให้ผมไม่กล้าเอา ความทุกข์ของตัวเองไปเล่าให้ใครฟัง ด้วยความที่ตัวเองเป็นพี่ใหญ่เขาเป็นพี่ชายเขาในครอบครัว ไม่รู้จะทำยังไง เลิกงานละ นั่งซักผ้าหลังบ้านไปด้วย ก็พยายามทำตัวเองให้ผ่อนคลายสุด นั่งเสร็จก็นั่งเล่นอยู่หลังบ้านคนเดียว ไปเห็นจอมปลวกครับ จอมปลวก อยู่หลังบ้าน ที่แรกก็มองผ่านๆไปไม่ได้คิดอะไรมากมาย ในหัวก็คิด หาตังค์ทำไงจะหาได้ไวและเยอะกว่านี้ ทำไมมีแต่อุปสรรค งานก็เยอะ ความเร่งรีบ ความรีบด่วน ไม่เห็นจอมปลวก นึกได้ปลวกมันตัวเล็กๆแต่เขาทำ บ้านเขาโอ้โหหลังโตมโหฬารเลยเป็นจอมปลวกใหญ่มากๆครับ ประมาณ เท่าจอมปลวก ประมาณเท่าองค์มังกรที่สมัยก่อนที่เขาใส่น้ำนะครับ แล้วมาเปรียบเทียบกับตัวเอามาคิดย้อนกลับมาเปรียบเทียบกับตัวเอง ว่าตัวเองอยู่บ้านหลังแค่เนี้ย แล้วตัวเราตัวโตกว่าจอมปลวก ทำไมเราจะทำไม่ได้ วันนั้นก็ได้จอมปลวกเป็นแรงผลักดันใจครับ เขาคาบดินคาบอะไรเศษไม้อะไรของเขามาทีละเล็กทีละน้อย เขา พากันสร้างพากันทำบ้านช่องเขาใหญ่โตมโหฬาร ถ้า ปลวกตัวเท่าเราเนี่ยบ้านเขาจะขนาดไหนผมก็นั่งคิด มันเกิดเพลินขึ้นมา อาบน้ำอาบท่าไปกินข้าวหายเหนื่อยเลยครับ ตั้งแต่วันนั้นมาผมก็ ไม่ค่อยคิดจะเหนื่อยจะท้อยิ่งคิดไปก็ยิ่ง เจ็บยิ่งปวดยิ่งทำให้ตัวเองทุกข์ พอทุกข์แล้ววันหลังวันหน้าเราไปทำงาน เราก็ไม่มีกระจิตกระใจสมองเราก็ไม่สั่งงาน ก็เลยเอาพลังตรงนั้นขึ้นมา ก็เลยอยากจะบอกว่าคนไหน ที่เกิดความท้อเกิดความทุกข์ใจ อย่าเพิ่งไปท้อมันนะครับ ขอให้สู้ต่อไปผมเป็น กำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ขอให้มีความอดทนมีความเพียร สักวันจะเป็นวันของเราครับ ผม จบแค่ประถม พ่อแม่ก็ไม่มีเงินส่งเรียน เพื่อนๆรุ่นเดียวกับผมเนี่ย ทุกวันนี้ก็ไปมาหาสู่กัน แต่คบกันมาตั้งแต่เรียนประถมด้วยกัน เขารับราชการหมดทุกคนเลย มีผมคนเดียวที่มานั่งเล่น น้ำมันเครื่องมานั่งเล่นเครื่องยนต์เครื่องอะไร คนอื่นเขารับราชการกันหมดเลย แต่ผมจะเป็นคนโชคดีอยู่อย่างหนึ่งครับ เป็นคนพิการก็จริงแต่เพื่อนผมจะเยอะ พวกที่เคยคบกันมาก็ไม่ทิ้งกัน มีอะไรก็ไปมาหาสู่กันเป็นโชคดีเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลย ไปไหนเดือดเนื้อร้อนใจก็วิ่งถึงกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่เคยถือตัวไม่เคยอะไร ก็อยากจะบอกว่าคนไหนที่เกิดความท้อความทุกข์อะไรเนี่ย ขอให้สู้ต่อไปนะครับ ถ้าเราไม่มีทางออกไม่มีทางแก้ ขอให้เราหยุดพักหยุดนิ่งๆก่อน ถ้าคิดอะไรไม่ออกจริง กินครับ กินพักผ่อนนอน ให้ร่างกายเราสมดุลสดชื่นแล้วเราจะมีทางออกเอง พอแล้วร่างกายเราเริ่มสมบูรณ์เริ่มพักผ่อนเต็มที่แล้วเนี่ย ได้หนังสือสวดมนต์สักเล่มก็ยังดีครับ พยายามทำฝึกให้เป็นนิสัย แล้วอย่าไปคาดหวัง อย่าไปเรียกร้อง อย่าไปอะไร มันจะเกิดความทุกข์ไปเสียเปล่า เดี๋ยวสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราหวังจะตามมาเองครับ ไม่เชื่อลองทำดูครับ ปาฏิหาริย์เกิดกับชีวิตคนพิการอย่างผมหลายครั้ง แต่คลิปหน้านะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟัง มันเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่ได้มารู้มาเห็นกับเราแต่เราสามารถสัมผัสได้ บางครั้งไปเจอเหตุการณ์เส้นยาแดงผ่าแปด คือหวุดหวิดนะครับ แต่เรากลับรอดแบบปาฏิหาริย์ มันมีอะไรมาช่วยเรา นี่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเกิดจากอานิสงส์ของการสวดมนต์เจริญภาวนาครับ ช่วยเหลือตัวเองก่อนครับ ทำให้เราแข็งแรง เราสบายกายสบายใจ แล้วเราค่อยยื่นมือไปช่วยเหลือสรรพสิ่งสรรพสัตว์หรือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา ขอบคุณมากๆเลยครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้ทุกท่านที่รับชมและเป็นแรงกำลังใจมีแต่ความสุขความเจริญ ปฏิบัติสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ สวัสดีมีสุขครับ ขอบคุณครับ บาย